ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้เนาะก็มีรถมานำเสนอเนาะ เป็นรถไถสีเขียวตรงหน้านี้เลยเนาะนะครับผม มีคันเดียวเนาะ ตัวนี้นะครับ นี่ผานหน้านะครับผม นี่ผานหน้าเนาะ ก็เหมือนเดิมนั่นละนะครับ ส่วนผานหลังเป็นผานหกนะครับ ผานหลังนี่จะเป็นผานหกเนาะนะครับ นี่ผานหกแบบนี้นะครับ เนาะ มันเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อยากเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเนาะนะครับ โครงผานหลังก็เป็นพลาสวูดนะครับ เวลาเล่นเวลาหยังก็ระวังมันหักนะครับ แต่มันหักก็สามารถติดกาวได้ปกติครับ เป็นพลาสวูดนะครับ บ่มีหยังมาอันนั้นเนาะนะครับ ส่วนทางหน้าเป็น PVC ดันนะครับ เวลาดันก็จับดันซอยนำนะครับเนาะ เอาไปเล่น เอาไปตั้งเป็นโมเดลนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ ส่วนราคา ราคาเท่าใดนะครับ ราคา 830 บาท รวมส่งนะครับ ปลายทาง 830 นะครับ คันโอนได้อยู่ 800 นะครับ สนใจก็ทักมาได้เนาะ